กเดือยเม็ดบัวโอ้ยสารพัดนะครับผม อะไรนะมันมันต้มเนาะมันต้มอ่านะครับ ที่ก็ไปใส่ เอ่อทำขนมหวาน ทำน้ำแข็งใสขายหรือว่า เอาไปเป็น เอ่อไอ้นั่นนะครับอ่าโรยพวกไอไอศครีม คุณโนประสิทธิ์บอกว่าเมื่อก่อนนี้มีผู้ว่ามา ลันไลเดี๋ยวนี้หายไม่มาวิ่ง นิ่งนักหนาทรงงานหนักมากหน้าที่ ทุกทีท่าจึงหายหน้าไม่มาลันเหมือนผ่านเคย <laughs> ไม่เห็นไม่เห็นแล้วครับไม่เห็น อ่านะครับวันนี้จะไม่โกรธจะและไม่งอนด้วยนะครับคุณจูบอกนะครับผม อ่าส่วนคุณดวงตาบอกว่าอยากเล่าค่ะ ผู้อาวุโสบ้านเราลุงเรานี่แหละแกปลูกถั่ว ถั่วพุ่มแต่แกทำค้างไว้รอถั่วงอก รอถั่วออกดอกออกฝักก็ไม่ยอมขึ้น ขึ้นค้างให้แกลุงไม่ได้อ่านโพยเรา เอ็นดูลุงแกมากเลยอ่านะครับ อยากเล่าค่ะ ผู้อาวุโสบ้านเราลุงเรานี่แหละแกปลูกถั่ว ถั่วพุ่มแต่แกทำค้างไว้รอถั่วออกดอกออกฝักก็ไม่ยอมขึ้นค้างให้ ให้แก ลุงไม่ได้อ่านโพยเราเอ็นดูลุงแกมากเลยค่ะอ๋อนะครับ <laughs> ได้ครับอ่า ก็เรียกว่าสร้างสร้างผลงานไว้ใช่ไหมครับอ่านะครับครับคุณผู้หญิงต้องแก่งก็สวัสดีเพื่อนๆยามเช้านะครับ ครับคุณสิริยะสวัสดีครับสวัสดีครับ ทักทายกันนะครับ คุณบุญนำสวัสดีน้องหนูด้วยค่ะนะครับ ครับคุณพลสิทธิ์สวัสดีคุณจูจูบนะครับผมให้จูจูบนะครับและคุณบุญนำสวัสดีคุณสุริยะด้วยนะครับ ทักทายกันนะครับสี่สิบแปดท่านนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจแอดต้อมด้วยนะครับ ต้อมมาเดินออกกำลังกายบนสกายวอล์กนี้นะครับ บางครั้งอาจจะเดินเร็วหน่อยนะครับ เอาหาเหงื่อหาเหงื่อ <laughs> หาเหงื่อหาเหงื่อ <laughs> ครับคุณกิ่งสวัสดีคุณผู้หญิงต้องแก่งนะคะนะครับผม คุณหนูก็ทักทายเพื่อนๆทุกท่านแล้วนะครับ ทักทายหมดแล้วนะครับทักทายรวมนะครับ อันนี้ไฟเขาก็เปิดไว้ทั้งคืนสวยงามดีเนาะสวยงามดีครับผม อ่า คุณดวงตาต่อไปต้องให้ลุงพก แท็บเล็ตแล้วจะได้ไม่พลาด <laughs> คุณจูอ่ะจูจุ๊บชอบทานขนมเปียกปูนถั่วแปบหม้อแกงข้าวเหนียวหน้าปลาแห้งอีกเยอะเลยนะครับผมอีกหลายอย่างเลยนะข้าวเหนียวในตลาดก็มีนะครับข้าวเหนียวหน้าปลาแห้งสังขยา น่า คุณกิ่งสวัสดีคุณสุริยะด้วยนะครับ ครับทักทายกันนะครับทุกทุกท่านนะครับทักทายกันนะครับ เป็นเพื่อนกันเนาะนะครับเป็นเพื่อน พูดคุยทักทายหยอกล้อกันได้นะครับผมในช่องนะครับ ผมก็เดินยาวๆเดินยาวๆไปนะครับเพื่อนๆครับ เดิน <laughs> เดินยาวๆเดินยาวๆ <laughs> ลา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  <laughs> เดี๋ยวรปภเขาก็ไล่ผมเองแหละครับผม <laughs> อ่าพาเพื่อนๆเดินชมทั่วเลยนะครับ ห้ามจอดบริเวณนี้เดี๋ยวโดนล็อกล้อนะครับจะปรับห้าสิบบาท แต่ก่อนจะมีเอ่อพี่ไรเดอร์มาจอดตรงนี้เต็มเลยนะครับตอนหลัง เอ่อทางห้างห้ามจอดนะครับห้ามจอด ก็ลองไปจอดริมฟุตบาทแทนนะครับเพื่อนๆครับ จั่ววิริยะสกายวอล์กบางกะปิใกล้เดอะมอลล์บางกะปิค่ะตรงนี้คือเดอะมอลล์แล้วนะครับมาถึงเดอะมอลล์แล้วนะครับคุณทิพย์บอกวันนี้กินข้าวไข่พะโล้ เอ่อกินข้าวไข่พะโล้ทุกคนมากินข้าวไข่พะโล้กันนะครับผม น่ารักน่ารักเห็นไหม อันนี้ประตูทางเข้ากูเมนะครับกูเม กูเมฟู้ดคอร์ทนะครับ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก <laughs> คุณมนำสวัสดีคุณทิพย์ด้วยนะครับ